ยืนกลิ้งกับแอดมินหญิงครับก็ปลดล็อกแล้วครับสำหรับนักเรียน คนที่ไหนหนึ่งสองสามสี่คนที่สี่นะครับที่สามารถยืนกลิ้งได้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปรุ่นที่สี่ผมก็ต้องหาคนที่ว่าจะปลดล็อกท่ายืนกลิ้งเนี่ยครับนี่แอดมินหญิงเขาปลดล็อกได้นะครับหลังจากสู้กันมาก็คือ สองถึงสาม เดือนนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับรุ่นแรกก็ทั้งหมดสามคนนะครับที่ผม train ให้ครับรุ่นที่สองก็ ก็หนึ่งคนนะแอดมินเสือนะครับเห็นไหมรูปธรรมครับรุ่นที่สามก็แอดมินหญิงแล้วครับนี่ตอนนี้ผมก็มีผลงานแล้วครับผมก็ไปคุยกับคนอื่นรู้เรื่องเอ๊ะ เราก็สามารถเราไม่ได้สายกลิ้งนะแต่เราสามารถก็คือ train คนอื่นยืนกลิ้งได้อย่างน้อยเราก็เออมีความก็คือมีความสุขเล็กๆที่เราไม่ได้เป็นสายกลิ้งโดยตรงนะครับถามว่าผมสายอะไรผมทุกสายเอาหมด <laughs> สายกีฬาสายอะไรทุกสายเอาหมดครับ ก็คือยังไม่จบครับผมอยากคุยเรื่องก็คือ เราดูคลิปวิดีโอ แล้วเราก็คิดว่าเราฝึกเองท่าถูก ทั้งที่ว่าแบบก็คือเราก็ไม่รู้นะว่าท่าเราถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่เมื่อมีคนที่มีความรู้เข้ามาดูให้พบท่าเราผิดเนี่ยครับ ผมอยากให้คุณส่งคลิปวิดีโอในกลุ่มปิดนะครับผมบอกเลย ผมอยากให้คุณส่งคลิปวิดีโอในกลุ่มปิดนะครับคุณจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็คือผมบอกเลยนะถ้าคุณได้ train ส่วนตัวกับผมนะ ก็คือละเอียดมากผมจะดูแบบละเอียดมากครับกลุ่มปิดอ่ะ ก็คือเอาง่ายๆนะคุณต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองก่อนอันดับแรกนะครับ คุณลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองก็คือกล้าโพสต์คลิปวิดีโอในกลุ่มปิดก่อนผมยกตัวอย่างนะครับในกลุ่มปิดสมมุติว่ามีสองร้อยคนน่ะคุณก็ยังไม่อายครับเพราะว่าคนคนที่เข้ามาบางคนเขาก็ไม่ได้รู้เหมือนคุณบางคนก็เขาเขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปร่างเหมือนคุณต่างคนต่างไม่รู้ครับพอคุณกล้าโพสต์คลิปวิดีโอในกลุ่มปิดนะครับทีนี้คุณจะมีความมั่นใจนะครับแล้วคุณก็จะค่อยๆกล้าโพสต์คลิปวิดีโอหน้าเฟซตัวเองอ้าวคุณคลิปแรกมาปุ๊บอ้าวคลิปที่สองก็ตามมาสามจนสุดท้ายครับพอรูปร่างคุณเปลี่ยนคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ คุณจะจะไม่อายนะครับไม่ว่าคุณคือเรา เราไม่จำเป็นต้องอายนะเพราะว่าเรามันเราไม่ใช่โค้ช เราไม่ได้เป็นเทรนเนอร์เราเป็นคนธรรมดาไม่ได้เรียนมาไม่ได้เรียนออกกำลังกายมา ฉะนั้น การที่เรากล้าโพสต์คลิปวิดีโอหน้า Facebook ตัวเองอ่ะ มันเป็นสิ่งที่น่ายกย่องนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีน่ายกย่องผมจะอธิบายนะผมรู้จักเพื่อนที่เป็น personal trainer หลายคนนะครับบางคนไม่กล้าโพสต์คลิปวิดีโอออกกำลังกายหน้าเฟซตัวเองจบมีใบ cer ขนาดมีใบ cer นะครับแล้วคุณจนจนมั่นใจนะครับคือผมก็ไม่รู้นะเพราะอะไรทำไมเขาไม่กล้าโพสต์คลิป บางคนก็เรียนมาครับแต่ไม่ได้เอาสิ่งที่เรียนไปใช้เกิดประโยชน์ครับไม่กล้าเท เพื่อนผมอะเรียนมานะจบใบ cer นะแต่ไม่กล้า train กลัว เขาเขาเขากลัวกลัวสิ่งที่ผิดพลาด ผมก็เอ้ย อะไรขนาดมีใบ cert ยังกลัวขนาดนี้ คือผมบอกเลยว่าเราจะไปดูแค่คนนี้เรียนจบมาเป็นใบ cert มันมันดูภายนอกไม่ได้ ผมจะดูคนนะก็คือผมจะดูรูปธรรมอย่างเดียวโค้ชคนนั้นต้องมีผลงานครับ คุณจะจบ ใบ cert กี่สถาบันก็ช่าง คุณจะต้องมีผลงานเป็นรูปธรรมให้ตัวเองนะครับ